สูตรหลายอย่างหลายวิธีด้วยกันนะ แต่ว่าจุดหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา ก็คือการ เจริญภาวนาเพื่อให้ พ้น จากความทุกข์นะ ความทุกข์ที่เกิดจาก ตาเห็น จมูก ได้กลิ่น ลิ้นได้สัมผัส กายที่ได้ถูกต้อง นะ โผฏฐัพพะธรรมารมณ์หรือว่าอารมณ์ต่างๆที่เข้ามาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย หรือว่าอารมณ์ต่างๆที่มากระทบทางจิตใจนะ
ตั้งใจกรวดน้ำรับ
เป็นที่น่าอนุโมทนาและก็ยินดีกับทุกท่านนะ ที่ได้มาร่วมกัน ธรรมะสัญจร นะ อาตมาก็ ที่จริงก็
ตั้งใจ
ไม่ได้อยู่วัดพุทธวิหารก็พอดีมีโอกาส
ปุราปา
มาเยี่ยมพระอาจารย์ท่านก็นิมนต์มาร่วมธรรมะสัญจรด้วยกันนะ เป็นที่น่าเจริญพรแล้วก็อนุโมทนา
เม
กับทุกๆท่าน
สัพเพปุเรนตุสังกปา
เห็นแล้วเป็นที่น่าอบอุ่นเป็นที่น่า
สัพพิติโย
ชื่นชมยินดีกับ
ยันตุสัพพโรโควินัส
ทุกท่านที่ได้มาร่วมกันทำบุญ
สุขีทีฆา
ในงานพระธรรมทูตสัญจร
อภิวาทนาสี
ในครั้งนี้นะเป็นครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่5นะ
ธรรมาวัฏัน ติอายุวัณโณ
เห็นทุกท่านมีความกระตือรือร้น ในการ ทำบุญ กระตือรือร้นในการแบ่งปัน
เกิดขึ้น
ก็ การแบ่งปัน ก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะ ก็สามารถสร้างความสุข ให้กับทั้งตัวเราเอง แล้วก็ บุคคลอื่นๆนะ ในลำดับต่อไปเราจะ ทำอะไรดีครับ แล้วแต่พระอาจารย์ เป็นภาค ปฏิบัติภาวนา นะ ตะกี้เราก็ได้เดินจงกรมนะ เดินจงกรมเพื่อให้ดูสติ เพื่อให้ดูการก้าวย่าง เพื่อดูความรู้สึกนึกคิดนะ พอมาที่นี้แล้วเราก็จะได้ นั่งสมาธิ เจริญจิตภาวนานะ ก็ จุดประสงค์ ของการปฏิบัติธรรมจุดประสงค์สูงสุดในทางพระพุทธศาสนา ก็คือการฝึกจิตฝึกใจนะ ทำให้ใจของเราเนี่ยมันอยู่เหนือความ โลภความโกรธความหลงความสุขความทุกข์นะเราในฐานะที่ ยังเป็น ผู้ฝึกยังเป็นผู้ปฏิบัติอยู่นะ ก็ เท่าที่ได้ แล้วแต่สถานการณ์เอาอย่างนี้ก็แล้วกันแล้วแต่สถานการณ์นะแล้วแต่เหตุปัจจัยนะแล้วแต่ความตั้งใจนะ
ขออาตมายืนบนเวทีเนาะ <laughs> ขอ ว่องไว ว่องไว ก้าวหน้า ก้าวหน้า ก้าวหน้านี่ก้าวหน้าตัวนี้ <laughs> นี่หน้านี่ก้าวหน้าตัวนี้ ก้าวหน้า ตามรอยบาท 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 ทเวฮันฮงแคนโฮ อีกเฮฟเอ็น <laughs> ทเวฮันเดน อย่า ตามรอยบาท พระศาสดา ตามรอยบาท พระศาสดา เพื่อพัฒนา ตนเอง ตนเอง และสังคม โอ้ใช้ได้แล้วนี่ เป็นคาราโอเกะได้เหมือนกัน เอาใหม่ตื่นตัว ตื่นตัว ว่องไว ว่องไว ก้าวหน้า โอ้บางคนออก action น่าดูเลย เอาก้าวหน้า ตามรอยบาท พระศาสดา เพื่อพัฒนา ตนเอง และสังคม ให้เป็นดอกบัวบานเนี่ยดอกบัวบาน เอาใหม่ว่าเองทีนี้ว่าเอง อ้าวทีเดียวตื่นตัว ว่องไว ก้าวหน้า ตามรอยบาท พระศาสดา เพื่อพัฒนา ตนเอง และสังคม โอ้เอาว่าเองทีนี้ <laughs> ตื่นตัว ว่องไว ก้าวหน้า ตามรอยบาท พระศาสดา เพื่อพัฒนา ตนเอง และสังคม นำเอา มาเป็นเกียร์อดัมอิน อดัมเอา โอ้ทำได้คือกัน ออกครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอากลับ ออมรายสองสามสี่ ห้า หก พอ หายใจเข้าลึกๆอดัมอินดีฟ เอา in out in out โอเค so this oh sit down. ที่เรามาพระธรรมทูตสัญจร มากิจกรรมพระธรรมทูตสัญจรไปทุกที่ทุกหนทุกแห่ง หนึ่งเพื่อให้โยมได้ ทำบุญตักบาตร สองเพื่อให้โยมได้ฝึกการเดินจงกรมนั่งสมาธิ ซึ่งจะเป็นการฝึกในเบื้องต้นสำหรับการนั่งสมาธิของพวกเรา บางคนไม่เคยนั่ง นะสามเพื่อที่จะให้ญาติโยมได้สวดมนต์ หัดได้สวดมนต์ เพราะว่าการเจริญสมาธิก็ตามการสวดมนต์ก็ดี ล้วนแต่ทำจิตใจของเราให้สงบ บินเอนรุสติก นะ ทั้งนั้น นะ Allemaal dicht jouw ogen มือวางนะ Jouw hand, jouw handen. ลำ ลำ คอนตักลำ นะ Allemaal jouw lichaam relax relax ให้เรากำหนด ลมหายใจเข้าออก กำหนดสติ ที่ลมเข้าแล้วก็ลมออกในเบื้องต้น หรือใครจะกำหนดหายใจเข้าพุทหายใจออกโธก็ได้ หรือจะเข้าสัมมาอรหังออกสัมมาอรหังก็ได้ที่ตัวเองถนัด แต่ที่วัดเรานี้ สอนให้กำหนด หายใจเข้าท้องพองให้กำหนดว่าพองหนอ หายใจเข้า ออกหายใจเข้าออกท้องยุบกำหนดว่า ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอยุบหนอ เห็นอาการพองอาการยุบของหน้าท้อง พร้อมกับคำภาวนาในใจว่าพองหนอยุบหนอ ด้วยจิตที่เป็นปกติ ทุกอย่างปกติ หลักเกณฑ์ง่ายๆก็คือ ไม่ใส่ความคิดปรุงแต่งลงไปว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ให้เหลือแต่ ลมหายใจเข้าออกหรืออาการพองอาการยุบเท่านั้น Concentrate alleen adem in, adem out, adem in, adem out.
Alleen adem in, adem out. ไม่สนใจในอดีต ไม่ไปคิดในอนาคต กำหนดปัจจุบันคือลมเข้าลมออก หรือพองยุบ Alleen adem in, adem out. Concentrate adem in, adem out. จากนี้ไป ใช้เวลาอีก 15 นาที เราจะปฏิบัติเงียบๆ ไม่ต้องไปสนใจใครนะโยมนะ ขอแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้บำเพ็ญแล้วนี้
ที่ได้บำเพ็ญแล้วนี้
ให้แด่อิสระชน
ให้แด่อิสระชน
คนผู้เป็นใหญ่ทั้งหลาย
ผู้เป็นใหญ่ทั้งหลาย
มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ผู้เป็นประมุขของชาติ
ผู้เป็นประมุขของชาติ
องค์สมเด็จพระสังฆราช
องค์สมเด็จพระสังฆราช
ผู้เป็นประมุขของศาสนา
ผู้เป็นประมุขของศาสนา
และคณะรัฐบาล
และคณะรัฐบาล
ผู้บริหารประเทศเป็นต้น
ผู้บริหารประเทศเป็นต้น
ตลอดถึงบิดามารดา
ตลอดถึงบิดามารดา
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ท่านผู้มีพระคุณ
ท่านผู้มีพระคุณ
ท่านผู้มีอุปการะคุณ
ท่านผู้มีอุปการะคุณ
เทพบุตรเทพธิดาทั้งหลาย
เทพบุตรเทพธิดาทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย
เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย
เพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย
ทุกชาติชั้นวรรณะ
ทุกชาติชั้นวรรณะ
ทุกศาสนา
ทุกศาสนา
ทุกภาษา
ทุกภาษา
ที่อยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลก
ที่อยู่ทั่วทุกมุมแห่งโลก
อิทังโนปุญญภาคัง
อิทังโนปุญญภาคัง
สัพพสัตตานันจะ
สัพพสัตตานันจะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอสรรพสัตว์ทั้งหลาย
จงเป็นผู้มีบุญมีส่วน
จงเป็นผู้มีส่วน
แห่งบุญกุศล
แห่งบุญกุศล
ร่วมกับข้าพเจ้า
ร่วมกับข้าพเจ้า
โดยถ้วนทั่ว
โดยถ้วนทั่ว
ทุกตัวสัตว์เทอญ
ทุกตัวสัตว์เทอญ
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาปยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ภาคสมาธิของเราได้ผ่านไป ลำดับจากนี้ไปจะเป็นภาคสนทนาธรรมเนาะ ขอเก้าอี้สองเมื่อกี้ใช่ไหมคนที่จะแปลใช่ไหม ขอไมค์ตัวเล็กมาด้วยครับเครื่องขยายเสียงตัวเล็ก ที่เมือง Alkmaar เฮลุคาวา แล้วก็มีเมืองอะไรนะโยมเมืองอะไรอีก แถวแถวนี้ เบรักเหรอ ฮะ อะไรนะ ออฟเดน ออฟดัม ฮาเลม ไฮโลฮะไฮโลมีด้วยเหรอ โยมหลายคนชอบนะไฮโล <laughs> แล้วก็กัสตริกึม เบรกัน แอดมอนเนี่ย บริเวณแถวนี้มาหมดเลยนะ
เรา2 3 4 5 6 7 8
ฟริสแลนด์ก็มาอ้าวขอมือยกชาวฟริสแลนด์หน่อยฟริสแลนด์
1 2 3 4 5 6
ขอมือคนชาวเมือง
7
เฮลุคาวาส ขอเมือง แอดมอน ไม่มีเลย ขอเมืองกัสตริกึม เบรกัน โอ้กลับหมดแล้ว ขอมือชาวลักมา อาลักมาคุณอาลักมา
1
ฮะ
2 3
ที่ ฮะ ลิมมันอ๋อลิมมัน
1
ลิมมัน
1
โอเคโอเค แล้วก็ ยังมีอีกอูแทรกนะขอมืออูแทรก อูแทรกมา และเยอรมันอยู่ที่ไหนเยอรมัน เยอรมันขอมือหน่อย ชาวเยอรมันรุสันดอร์ โอ้โห นี่แสดงว่ารักกันจริงนะมาตั้งไกลเลยนะ แล้วก็ ชาวอเมียร์
เอ้ตัวแทนค่ะตัวแทน
ฮะสโวเรอ อ๋ออยู่โน่น นะ เพราะว่าจากกิจกรรมทีหนึ่งเนี่ยไม่ได้มาที่เดียวเนาะ เท่ากับงานวัดเลยนะคนมาวันนี้ งานวัดก็ประมาณ 200-300 คนนะ วันนี้นะก็ต้องขออนุโมทนากับทีมงานเนาะมี ต้องอนุโมทนากับคุณโยมติ๊กแล้วก็คุณโยมยาดาขอเสียงปรบมือให้สองท่านนี้หน่อยปรบมือให้เลย มีหลายแผนกนะในแผนกดูแลพระสงฆ์คุณอุคุณตาย ปรบมือให้หน่อยสาธุหน่อย แผนกเครื่องเสียงคุณรอยการโดรก แผนกสถานที่คุณนุชคุณมีนาคุณแดงคุณอุและคุณติ๊ก แผนกสังฆทานไหนสังฆทานโน่นแผนกสังฆทานเรา ขาดเกินอะไรก็ไปขอสังฆทานกันแล้วกันโยมคุณจิตคุณอ้นคุณจิมคุณแชวคุณมิรินและคุณตุ้ย ฟังแต่ตุ้ยนี่ก็ชื่นใจนะโยมนะ ไม่ต้องใส่นุ้ยเข้าไปก็ได้ ให้โยมคิดเอาเอง <laughs> แผนกดูแลโรงทานคุณไทยคุณนุชคุณนันคุณมีนาคุณเมษาไม่ใช่คุณนก สาธุหน่อย ข้าเจ้าภาพโรงทาน แกงเปลือกหน่อไม้คุณตุ๊กคุณป้อมคุณนก เปลือกจริงๆนะโยมไปใกล้ไม่ได้นะตักนิดเดียวปุ๊บเข้ามาใส่จีวรอาตมาเลย <laughs> ขนมจีนน้ำเงี้ยวคุณบางออนคุณเบียร์คุณวรรณาคุณเดชสง่าคุณเกษณีทิสาเวชคุณพันนีคำจันดี ส้มตำเลิศ เลิศรสคุณเดือนคุณละออคุณจุ๋ม ขนมจีนน้ำยากะทิคุณนันคุณมีนาคุณต่ายคุณหมูคุณหน่อยคุณอัน ข้าวเหนียวคุณไทยคุณเกษณีคุณทิสาเวช ข้าวสารมีข้าวสารด้วยน้ำมะตูมคุณติ๊กคุณรอย ว่าอาตมาไม่อยากอ่านเลยแกงนี้โยม <laughs> โยมรู้แล้วใช่ไหม แกงเคอรี่ อาตมาออกเสียงถูกใช่ไหม แกงเคอรี่นะ แกงเคอรี่ กิฟนะ คุณติ๊กคุณแอร์ แกงเขียวหวานคุณอุและคุณนุช ลาบไก่คุณเพนร้านบันไดไทย ไก่ทอดไก่อบคุณน้ำฝนผ้าไหมไทยคุณวันเพ็ญปุนวันปุนปันบุญตา แกงไตปลาร้านนวดบ้านฉาง แสดงว่าคนระยองฮิมาด้วยนะเนี่ย อาตมาเคยไปอยู่นะระยอง ท่านไปถามอาตมาเจ้าอาวาสที่วัดชากกระโดนนะโยม ฉันเข้าอย่างนี้ว่านะ อาตมาก็งงบ้านฉันไม่เคยพูดอย่างนี้นี่ <laughs> นะ ผัดหมี่โคราชคุณพรคุณเกสและคุณอิว
สาธุ
ผักกาดดองคุณทม สาธุ
สาธุ
ปลาทูทอดนะคุณยาดา
สาธุ
ปลาสองหน้าทอดนะโยมนะ น้ำพริกผักต้มคุณตั๊กคุณโป๊คุณโบยและคุณติ๋ม อ่อมปลาซิวคุณส้มมากึ่ม
สาธุ
โอ้ยเสียงดังๆหน่อยเถอะ หมดสงสัยรอบสองนี่จะตักอาหารรอบสองแล้วมั้ง <laughs> ขนมไทยคุณสร้อยและคุณเตโอ
สาธุ
ขนมเทียนข้าวต้มมัดคุณเจนจิรา
สาธุ
ขนมรวมมิตรทับทิมกรอบเค้กกล้วยหอมคุณปลาคุณไก่ร้านนวด ยาวอาจารย์ยาวก็ตัดไปก่อนนะ ขนมลอดช่องคุณไทยคุณตุ้ยและคุณเล็ก สงสัยต้องยกไปไว้ที่วัดหมดแล้วมั้งเจ้าภาพทั้งหมดเนี่ย ผลไม้คุณแดงคุณจิตคุณจุ๋มคุณสิริพรเทานางาม น้ำดื่มชากาแฟคุณนกแก้วคุณสุนีคุณสำเภา ดอกไม้บูชาพระทั้งหมดคุณส้มคุณแคชชันยัน อุปกรณ์จัดพานดอกไม้ คุณจิตคุณคิม กระดาษทิชชู่กระดาษชำระคุณมีนาและครอบครัว ก็ยังมีแผนกทำความสะอาดนะต้องดูแลทุกกันด้วยกันทุกคนนะทำความสะอาดเลย <laughs> แผนกประสานงานคุณยาดาและคุณสวัยนาบำรุง สวัยนี่รู้จักไหมโยม สวัยนาบำรุงนิยมรู้จักไหม บางคนไม่รู้จักนะคุณโยมติ๊กเอาเนาะ อ้าวนี่คือ งานมันเกิดขึ้นไม่ได้เนาะถ้าไม่มีทีมเนาะ ต้องมีทีมงานสำหรับจัดกิจกรรมปีหน้าจะมีอีกไหมเนี่ย ถามไปก่อนนะ <laughs> เรียกว่าวางแผนไว้ปีหน้าเลยนะนี่นะ
สถานที่สวยๆนี่น่ามีทุกปี